สวัสดีจ้าเพื่อนๆอากาเซ่วันนี้ใหม่ก็จะมารีวิวรองเท้าหนังนะคะ ที่สั่งไปใส่ในคอนเสิร์ตของพี่มาร์คที่จะแบบไปลงหลุมกับพี่มาร์คนั่นเองคือแบบไปลงหลุมในคอนพี่มาร์คไม่ใช่ไปลงหลุมกับพี่มาร์คก็คือไปลงหลุม dance ในคอนเสิร์ตของพี่มาร์คในเดือนพฤษภาเดือนหน้านี้เธอคือแบบสวยจึ้งมากตรงปกสุดๆ แล้วคือที่สำคัญคือราคาหลักร้อย2ใบแดงมีเงินทอนเธอมีทอนอีกต่างหากเธอคือยังไง รุ่นนี้นะคะมีด้วยกัน 2 แบบ 2 สไตล์ด้วยกันก็คือจะมีสีดำเงาอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ย มีดำเงาอย่างนี้แล้วก็มีสีดำด้านนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งแบบไซส์ใหญ่สุดก็คือมีถึง 42 ด้วยกันนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือถ้าใครจะสั่งนะคะ ก็คือต้องเพิ่มจากไซส์ปกติ 1 ไซส์นะคะ ทุกคนค่ะ ปกติใหม่ก็ใส่ 41 ใช่ไหมใหม่ก็สั่งเป็น 42 มา ซึ่งมันพอดีมากเลยเวลาใส่เวลาที่เราใส่หรือว่าใส่ถุงเท้าเข้าไปนี่คือพอดีไม่มีรัดไม่มีคับไม่มีแน่นเลยคือพอดีสุดๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่มความสูงให้เราด้วยเธอดูสิดูสิ และพื้นหนังตอนใส่อะคือมันนิ่มมากเธอสำหรับใครที่จะไปยืนสำหรับไซส์สาวไซส์มินิไซส์เล็กไซส์แบบแบบไซส์มินิอย่างสาวไทยอย่างเรา มันต้องมีนะเธอสำหรับใครที่จะไปยืนลงหลุม คือเทคนิคที่สำคัญในการยืนลงหลุมแบบไปลงหลุมในคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตให้ได้นานก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คือนอกจากสภาพร่างกายของเราแล้วที่เตรียมความพร้อมไปแล้วนั้นก็คือ รองเท้านี่คือสิ่งสำคัญมากๆอันดับหนึ่งเลยก็ได้ว่าได้นะเธอคือแบบมันสามารถทำให้เรายืนได้นานขึ้นเลยที่สำคัญคือทำยังไงแบบรองเท้าแบบไหนที่แบบใส่ยืนได้นานเพิ่มความสูง และที่สำคัญคือแบบไม่เมื่อยไม่ปวดเท้าเธอต้องแบบนี้เลยจ้ะของมันต้องมีจริงๆนะจ๊ะเธอจ๋าคือยังไง มันต้องมีแล้วไหมคือแบบอากาเซ่บางคนก็คือไป5รอบ แล้วหนึ่งในนั้นฉันเชื่อว่า5รอบในนั้นคือบางคน5รอบคือไปยืน5รอบอะเธอมันจะไหวได้ยังไง มันต้องมีรองเท้าแบบนี้เป็นรองเท้าคู่ใจเธอคือยังไง คือสวยมากเธอจ๋าคือแบบตรงปกสุดๆ และที่สำคัญคือของคือส่งถึงเร็วมากๆจ้ะเธอจ๋าคือแบบเนี่ยให้พวกเธอดูเลยอะแบบอันนี้คือแบบกล้องสดๆเลยนะแบบกล้องสดๆเลยคือแบบสวยมากๆเธอจ๋าคือแบบสามารถ match ได้กับทุกสไตล์การแต่งตัวของอากาเซ่ทุกคนจริงๆของแฟนคลับ หรือว่าของทุกคนจริงๆเลยจ้ะเธอจ๋าคือแบบสวยมาก เพิ่มความสูงด้วยยังไงใครที่สนใจก็คือจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักล้านกันเลยทีเดียว ของมันต้องมีแล้วนะถ้าใครจะไปลงหลุมคอนพี่มาร์คปีนี้ก็คือมันต้องมีอันนี้แล้วนะทุกคน